บอกตามตรงนะครับ การรีเมค The Stranger เนี่ยภาพยนตร์ก็เรียกว่าสยองขวัญที่จะใช้คำว่าคลาสสิกก็ไม่ได้ ก็เรียกว่ามันมีอยู่ภาคเดียวเมื่อก่อนนั้นแล้วมันก็แปลกดี คอนเซปต์คือการโดนใครก็ไม่รู้มาฆ่าเนี่ย มันก็ดูเป็นความทะเยอทะยานนะ ที่จะเก็บบอกมาแล้วบอกว่า เฮ้ย ฉันจะขยายความไอ้หนังเรื่องนั้นนะโดยการพัฒนามันเป็นหนังไตรภาค ซึ่งผมไม่ชอบ Stranger Chapter 1 ที่เป็นจุดเริ่มต้นของไตรภาคนี้เลยครับ แต่ดูจบด้วยความรู้สึกว่าเข้าใจในบริบทที่ว่าภาคแรกมันเหมือนเป็นการทำซ้ำ e Stranger เวอร์ชันนั้น ก็คือว่าง่ายเลยคือทั้งเรื่องไม่มีอะไรสองคนนั้นเข้ามาเป็นแฟนกันเป็น fiancé กันเป็นคู่หมั้นกัน มาอยู่ในกระท่อม แล้วก็โดนใครก็ไม่รู้ลุมฆ่า หนังทั้งเรื่องเนี่ยก็คือการลุมฆ่าแบบเดียวกับ e Stranger เวอร์ชัน original ของมันเลย เพียงแต่ว่าวิธีการไล่ฆ่าอะไรพวกนี้แม่งค่อนข้างกระจอกค่อนข้างเห่ยแบบโหแวบมาข้างหลังโจมตีไปโจมตีมาแล้วด้วยความที่ว่าหนังทั้งเรื่องมันมีเหยื่ออยู่2คนเว้ยมันไม่มีคนอื่นอยู่เลยแต่ทั้งเรื่องมันก็เลยไม่มีอะไรเลย มันก็เดินไปเดินมาวิ่งไล่จับไล่แทงกันบึ้งบังบึ้งบังแต่ความรู้สึกสนุกก็คือในตอนจบของซีซั่นภาคแรก chapter 1 น่ะนางเอกมันรอดแทนที่จะตายไปเลยนางเอกมันรอดแล้วมาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วมัน act out ว่าเฮ้ยไอ้พวกเนี้ยแม่งจะมาบุกโรงพยาบาลอีแก๊ง Stranger มีกันอยู่3คนไม่พกปืนเป็นจะมาบุกโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นความน่าตื่นเต้นของ Stranger Chapter 2 เลยก็คือการที่ว่ามันเปลี่ยน setting จากที่มึงอยู่กับมีแค่2คนเฮ้ยคราวนี้มึงมีคนให้ฆ่ามากยิ่งขึ้นมีตัวละครให้เจอมากยิ่งขึ้นเราจะรู้ว่าไอ้3คนนี้แม่งเก่งจริงป่าวะหรือมันไม่เก่งหรือมันเป็นใครหรือมันยังไงกันแน่มันมี skill set ยังไงหรือมันเป็นอะไรกันแน่รวมถึงเขายั่วล้อมาในตัวอย่างว่าเฮ้ยมันจะเป็นใครก็ได้ในนี้มึงเดินผ่านในเมืองอ่ะคนในเมือง3มันอาจจะเป็น3คนนี้ก็ได้มึงจะไว้ใจใครได้มึงจะทำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับ story เหล่านี้เกี่ยวกับคนเหล่านี้มึงจะทำอะไรกับเขามึงจะเดาได้ไหมว่าใครเป็นใครเพราะฉะนั้นมันเหมือนการเป็นหนัง2เรื่องหนัง2แนวใน Stranger Chapter 2 เลยคือแนว whodunit ใครเป็นคนทำสืบกับแนวที่2เลยคือการโดนไล่ล่าในพื้นที่ที่ต่างออกไปแต่เชื่อไหมครับหนังเรื่องนี้แม่งเหมือนการทำซ้ำ Stranger Chapter 1 คือการอยู่ในโรงพยาบาลที่เราคิดว่าเราต้องได้เห็นตัวละครฆ่าคนเยอะๆฆ่าคนมากมายในเรื่องแม่งไม่แทบไม่ได้ฆ่าใครเลยคนที่อยู่ในโรงพยาบาลนางพยาบาลต่างๆที่เรารู้สึกว่าโหมันต้องมาต่อสู้ให้เห็นว่าไอ้สองคนนี้น่ากลัวต้องมีฉากไอ้คนนี้ฆ่าคนเยอะแยะมากมายคอขาดหัวเลือดไอ้จุดอ่อนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยภาคแรกที่มันไม่ค่อย work เพราะว่ามันมีเหยื่อแค่2คนมันต้องถูกแก้ไขในการมาบุกโรงพยาบาลดิไม่ถูกการแก้ไขที่แย่ไปกว่านั้นคืออะไรรู้ปะวิธีการที่มันหลบหนีวิธีการที่มันหลบตัวละครต่างๆแม่งแบบแม่งใช้วิธีการเดิมเลยคือวิธีการแบบเดียวกับที่หลบในกระท่อมมันทำยังไงวิธีการนี้ก็ทำอย่างนั้น ยกตัวอย่างเช่นตัวละครเดินวิ่งไล่กันตามมาปึ้ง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 แล้วเดินมาปุ๊บหลบหายอีนี่หลบอยู่ข้างๆหลบหลังเสามามือปิดปากตัวเองน้ำตาไหล แล้วมือตัวละครไปโดนกับท่ออะไรบางอย่างวิ่งไอ้ผู้ร้ายหันหลังมากำลังจะเดินเข้ามาปึ้ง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 มีเสียงอยู่อีกที่หนึ่งมันก็เลยหันไปแล้วก็เดินไปทางนั้นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วใน chapter 1ประมาณ3รอบเชื่อไหมครับดูอันนี้เหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดแบบเดียวกันวนซ้ำแบบเดิม เทคนิคชุดเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมุกการเล่นกับความกลัวจะโดนจับได้ไม่โดนจับได้ที่เกิดขึ้นใน chapter 1ก็มาเกิดขึ้นกับ chapter 2เหมือนเดิมไม่ได้มีมุกใหม่ไม่ได้คิด sequence ของความน่ากลัวไม่ได้มีแบบว่าฉันภาคแรกฉันจะทำตามเหมือนเดิมแต่ภาค2ฉันจะ spicy มันยิ่งขึ้นจะทำให้มันพิเศษมากยิ่งขึ้นฉันจะมีไอเดียใหม่ให้มีไม่มีเลยเหมือนเดิมเป๊ะวิธีการมุมกล้องการเล่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างการแสดงทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะจะเจอตัวละครจะ มีอะไรมาขวางกันนางเอกหนีไปได้จะเจอตัวละครเอาไม้ข้างๆฟาดหัวนางเอกหนีไปได้ทำแบบนั้นวนซ้ำไปเรื่อยๆวนซ้ำไปเรื่อยแต่ตอนในใจผมก็รู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยที่สุดมึงอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างน้อยที่สุด setting มันแปลกไปแล้วอย่างน้อยมันไม่ซ้ำซากสักพักแม่งวิ่งออกจากโรงพยาบาลวิ่งเข้าไปในป่าภาคที่แล้วก็วิ่งหนีกันอยู่ในป่า ภาคนี้ก็วิ่งกันอยู่ในป่าสักพักวิ่งออกไปจากป่าวิ่งเข้าบ้านภาคที่แล้วก็มีบ้านภาคนี้ก็มีบ้านอีกครั้งคือเรารู้สึกว่าหนังมันควรจะมีภาคต่อมันควรจะเล่าในสิ่งที่มันแตกต่าง มันควรจะต้องเล่าในสิ่งที่พิเศษมากยิ่งขึ้น กูจะออกจากกรอบที่กูเคยมีแต่หนังเรื่องนี้เลยคือการทำซ้ำในสิ่งที่เคยทำป่าเปลี่ยนจุดในป่าแต่ก็ป่าเหมือนกันบ้านเปลี่ยนจุดในบ้านแต่ก็บ้านเหมือนกันมีห้องน้ำเหมือนกันมีชั้น2เหมือนกันแล้วมันจะต่างอะไรกันอ่ะมันเหมือนเราดูหนัง chapter 1ซ้ำอีกครั้งแล้วเหลือนางเอกคนเดียวชาวบ้านต่างๆที่เข้ามาช่วยนางเอกหรือผ่านทางนางเอกมาทุกคนก็โดนยิงตายทุกคนโดนฆ่าตายภายใน5วินาทีไม่ได้มีความช่วยเหลือไม่ได้มี moment ของการที่แบบกูจะสู้กับมึงเฮ้ยมี3คนเรามี3คนจะได้โชว์ skill set ได้เห็นตัวละครพวกนี้มันฆ่าไม่ตัวละครที่มาช่วยเหลือนางเอกทุกคนเหมือนตายใน1วินาทีโดนยิงบ้างโดนนู่นนั่นบ้างหรือไม่อีกทีนึงตายไปแล้วเพราะฉะนั้นมันเลยเต็มไปด้วยคำถามมันเต็มไปด้วยการตั้งคำถามว่ามึงทำหนังเรื่องนี้ทำไมมึงทำแบบนี้ทำไมแล้วอยู่ในเรื่องที่ตลกมากที่สุดเลยนะคือ นางเอกสู้กับหมูป่าอยู่10นาทีจริงๆคุณเหมือนผมว่าฮาใช่ปะว่าแบบไอ้เหี้ยมึงอยู่ในหนังที่เป็นคนใส่หน้ากากไล่ล่ามึงจะสู้กับหมูป่า10นาทีเพื่ออะไรวะความบันเทิงของการสู้หมูป่า10นาทีคืออะไรนางเอกจะได้สู้กับหมูป่าคือแบบเพื่ออะไรวะดูไปแล้วเราคิดว่าเฮ้ยตอนแรกผมคิดว่ามันจะคือฉากที่แบบทำให้นางเอกเปลี่ยนจากคนที่ไม่สู้คนเป็นคนที่สู้คนจากเฮ้ยกูฆ่าหมูป่าได้แล้วนี่คนมันจะไปยากอะไรวะหมูป่ากูก็ฆ่ามาแล้ว เนื้อว่าเรานึกว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของตัวละครที่ เริ่มต้นที่จะเอาคืนเริ่มต้นที่จะแก้แค้นเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างแต่ไม่ครับหลังจากนั้นนางเอกก็ทำตัวเหมือนที่อยู่ใน นั่นแหละแค่บ้ามากยิ่งขึ้นไม่ไว้ใจใครวิ่งกรีดบ้าบลูบ้าบลูบ้าทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเหมือนเดิมไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงว่าโหดขึ้นตัดสินใจสู้มากยิ่งขึ้นก็ยังคงวิ่งหนีเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นไอฉากหมูป่าที่เรารู้สึกว่ามันต้องสื่ออะไรบางอย่างไม่ใช่ มันแค่เป็นฉากที่เหมือนเอาไว้ฆ่าเวลา แล้วก็เราก็ดูนางเอกเย็บแผลดูนางเอกเย็บแผลอยู่5นาทีอื้ออ้าอื้ออ้าอื้อฉากเย็บแผลเนี่ยทำให้มันน่ากลัวสุดๆได้เลยนะครับทำให้มันเป็นแบบให้เรารู้สึกซีดได้เลยนะแต่เนี่ยด้วยความที่ว่ามันถ่ายทำแย่ด้วยมันก็ซูมใช้วิธีการเห็นแผลแล้วก็ซูมหน้านางเอกนางเอกก็แบบ acting แบบเอาเนี่ยคาบไปในปากแล้วก็ มันก็แบบมันแบบเป็นงานที่เรารู้สึกแล้วว่าคุณมีทุนสร้างต่ำอ่ะเราเข้าใจ แต่คุณต้องพยายามพลิกแพลงหรือสร้างสรรค์อะไรบางอย่างจากทุนสร้างต่ำของคุณดิแต่นี่คือไม่ ก็ถ่ายแบบสุกเอาเผากินไปเรื่อยๆอ่ะถ่ายทำตรงนี้ธรรมดาเนื้อหาวนซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จบเลยเราก็แบบเฮ้ยกูดูอะไรไปวะเนี่ยกูดูเหมือนหนัง Stranger ภาคแรกที่เราคาดหวังว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไอ้บเดาว่าใครเป็น Stranger ไม่มีนะในเรื่องแม่ง5นาทีแรกแม่งเฉลยเลย อ่ะคนนี้เป็น Stranger แล้วไงอ่ะคนนี้เป็น Stranger แล้วใครแล้วยังไงคือหมายความว่าถ้ามาเฉลยว่าเฮ้ยอีผัวแหละเป็น Stranger ด้วยเป็นกลุ่ม Stranger อ่ะอันนี้น่าตกใจอันนี้อู้ลุ้นโอแปลกแต่ชาวบ้านที่ไหนก็ไม่รู้คนหนึ่งเป็น Stranger มี flashback ของคนนั้นว่าคนนั้นเป็น Stranger แล้วไงวะ คือกูก็ไม่รู้จักมึงอยู่ดีมึงไม่เป็นกูตัวสำคัญไม่ใช่จุดแบบจุดหักมุมอ่ะคือแบบโอ้ Stranger คือใคร Stranger คือชาวบ้านที่มึงก็เป็น Stranger ตามชื่อมันจริงๆอ่ะ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรที่มึงเฉลยเรื่องนี้ออกมาเป็นหนังที่ผมแบบเข้าไม่ถึง ใช้คำว่าเข้าไม่ถึงแล้วกันว่ามึงอยากจะเล่าอะไรกันแน่และความที่เหี้ยหาที่สุดคืออะไรรู้ป่ะฉากท้ายเครดิตมันเปิดขึ้นมาปึ้งคือตัวอย่างของ chapter 3แล้วมันก็เล่าว่าโอ้โห chapter 3เนี่ยมันจะมีฉากนู่นฉากนี่ตัวละครนางเอกไปใส่หน้ากากการตามหาลำไล่ล่าคือรู้สึกว่า chapter 3มันให้ความรู้สึกเหมือนเราดู chapter 1อ่ะคือตอนจบ chapter 1รู้สึกว่าอุ้ยอันนี้น่าเบื่อแย่มากเลยแบบไม่ไหวห่วยแตกแต่ตัวอย่างอันต่อไปเฮ้ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นทั้งการเดาใครเป็นใครอันนี้ก็เหมือนกันจบแล้วน่าสนใจโอ้มีฉากเยอะแยะมากมายฉากไล่ล่าตัวละครใหม่เสริมเติมเข้ามาเป็นพวกนางเอกด้วยไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้วแล้วไงวะมันกลายเป็นว่ามันพยายามจะขายสิ่งที่เกิดขึ้นในภาคหน้าเพื่อหลอกกินตังในรอบหน้าอีกทั้งที่ ผมมานั่งคิดนะ มันเป็นหนังเรื่องเดียวยังได้เลยให้ผัวนางเอกโดนฆ่าตั้งแต่10นาทีแรกองค์2คือนางเอกมาอยู่ที่ โรงพยาบาลและโดนตามไล่ฆ่า และองค์3ก็ให้เจอไอตัวละครที่เจอในตัวอย่าง Chapter 3เนี่ยแล้วก็เล่าไปเลย ก็คือมึงเป็นหนังเรื่องเดียวกันได้อะ มึงเนื้อหามึงไม่จำเป็นต้องเป็นหนัง3เรื่องเลยอะมันคือหนังเรื่องเดียวกันได้ แต่ผมคิดว่ามันเกิดจากไอเดียที่ว่า กูอยากได้ตังค์มากที่สุดอะ กับแฟรนไชส์เนี้ยกูจะทำยังไงได้วะถ้ากูทำหนังหนึ่งเรื่องมึงก็อาจจะกินตังค์ได้เรื่องเดียว12ล้านอะอาจจะได้สัก20ล้านตอบโจทย์ไปแต่ถ้ากูแบกเป็น3อันนะกูเนื้อเรื่องมาขยี้ออกมาเป็น3อันทั้งที่เนื้อหากูมีอยู่หนังเรื่องเดียวพอแต่กูขยี้เป็น3ท่อน กูจะกินเงินได้3ทอด นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะ คือถ้าดูแค่อันแรกผมจะไม่สามารถพูดแบบนี้ได้แต่พอดูมา2อันแล้วเนื้อหามันไม่มีเลยมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ แล้วเหมือนกับทุกอย่างมันอยู่ในองค์3ทั้งหมดอ่ะมันก็ชัดเจนมากๆเลยครับว่านี่คือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า cash grab คือพยายามจะดึงเงินออกมาได้มากที่สุดจากสินทรัพย์ที่ตัวเองมีโดยที่ไม่ได้ใส่ความคิดสร้างสรรค์ขอแค่เอาชื่อมาแปะก็ดึงดูดคนดูได้แล้วดึงดูดคนให้ โบสให้ไปดูหนังเรื่องนี้หรือ ผมไปดูรอบสื่อหนังเรื่องนี้ได้แล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือผลงานที่น่าผิดหวังผลงานที่ขี้เกียจผลงานที่ซ้ำซาก และไม่สนุก มากๆเรื่องนึงเท่าที่ผมได้ดูนะครับเพราะฉะนั้นใครมีเวลาเหลือๆเงินเหลือๆเป็นมหาเศรษฐีก็ไปดูได้นะ แต่ถ้าใครไม่ใช่แบบนั้นก็ เล่าไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะครับ ตีลังกาดูหนังนะครับยังคงเป็น partnership อยู่กับทาง Shopee นะครับแอปพลิเคชันซื้อสินค้าออนไลน์นะฮะวันนี้เราจะนำเสนอหมวก beanie นี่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 แบบนี้เลยนะครับเป็นสิ่งที่ผมใส่มาเป็นแฟชั่นมาอย่างเนิ่นนานนะครับเพื่อที่ว่าเราอยากจะได้ผัวของเราเนี่ยมีสีสันต่างๆที่บางทีเราอาจจะเข้าหรือไม่เข้ากับเสื้อผ้าที่เราใส่นะอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสีเดียวกันเลยนะครับแต่ถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศให้มันสีมาตัดกันหน่อยคุณก็ใส่สีม่วงเข้าไปครับปึ้มนะ feeling แตกต่างกันอย่างสมบูรณ์นะฮะแล้วก็อีกที่สำคัญเลยคือมันใส่เป็นแฟชั่นได้ตรงที่ว่ามันไม่ได้มียื่นข้างมาข้างหน้าเงี้ยมาเป็นเงาบังหน้าเวลาถ่ายรูปเลิบอะไรก็ดูดีดูมีมิติโดยเฉพาะที่มีสีสันต่างๆเนี่ยมีมิติมากผมจะเล่าให้ฟังผมเคยไปทริปหนึ่งที่หัวหินไปโรงแรมเดอะสแตนดาร์ด พอผมใส่ beanie สีม่วงไปกับเสื้อเชิ้ตข้างนอกผมสีม่วงไปเต้นริมทะเล ในงานนั้นเขาถ่ายรูปผมไปลงเว็บไซต์ลง Facebook The Standard เลย แล้วคนเลือกผมเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะเป็นแบบคนที่ฝรั่งเมืองนอกเขาเลือกไปเพราะว่าเราแต่งตัวแล้วมันดูสนุกมันทำให้การแต่งตัวเราดูสนุกมากยิ่งขึ้นให้ดู funny ให้ดูแบบว่าเป็นพื้นที่สำหรับคนสนุกผมว่าหมวก beanie มันตอบโจทย์ตรงนั้นได้ส่วนเรื่องถ้าไปต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วผมก็เคยมีนะแต่เวลาต่างประเทศผมใส่อย่างนี้เลย โอ้แม่งหนาวหู ผมก็อยู่เงี้ยทุกคนเพราะมันหนาวหูเว้ยมันจะเดินอยู่เงี้ยอยู่อย่างเงี้ยจะ feeling แบบเยอะกว่านี้หน่อยอาจจะต้องใส่หมวกแต่ว่าถ้าเป็นของไทยอ่ะผมจะใส่ประมาณนี้พอครับจะไม่ได้ใส่ลึกมากนะครับก็ถ้าใครชอบหมวก beanie แบบนี้นะครับก็สามารถ กดสั่งซื้อในลิงก์ใน description ด้านล่างกันได้นะครับคุณได้หมวก beanie ในราคาไม่ถึง30 บาทแต่ผมได้ค่าคอมมิชชั่นจากคุณด้วยนะครับหรือถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้อยากซื้อหมวก beanie อยากสนับสนุนตีลังกาดูหนังซื้ออย่างอื่นใน Shopee ก็สามารถกดลิงก์หมวก beanie ไปหน้าหมวก beanie นะครับแล้วก็ไปซื้อสินค้าที่คุณอยากซื้อหรือถ้าใครอยากจะช่วยเหลือตีลังกาดูหนังแบบเขาเรียกว่า Ultimate Level นะครับก็ทำได้โดยการที่ ส่งลิงก์ที่คุณจะซื้อของมาให้เดี๋ยวเรา gen ลิงก์ไปปุ๊บถ้าคุณซื้อผ่านลิงก์นั้นเป็นของสิ่งนั้นปุ๊บผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากร้านค้าด้วยนอกจากได้ค่าคอมมิชชั่นจาก Shopee นะครับก็จะได้ยิ่งได้เงินค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มีหลายๆท่านที่ทักเข้ามาอยากให้ gen ลิงก์ให้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนเป็นอย่างสูงที่สนับสนุนตีลังกาดูหนังนะครับหรือถ้า